สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูลูกค้าหมูปิ้งของครูพินนะคะ เจ๊พินหมูปิ้งนมสดนะคะ เจ้านี้ก็ขายทำเลดีนะคะ อยู่หน้าโลตัสเลยนะคะ ขายดีทุกวันเลยนะคะ เจ้านี้รับกันมากี่ปีแล้วคะ เดี๋ยววันนี้มาสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยนะคะ
สามปีแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าขานะคะ
ครับ
รับหมูปิ้งของเจ๊พินมานานหรือยังคะ
สามปีแล้วครับ
แล้วเป็นยังไงคะ หมูปิ้งขายดีไหม
ขายดีครับดีที่สุดในย่านนี้แหละครับ
เจ้าของหมูก็ใจดี
ถ้า
<laughs> นี่นะคะ
ถ้าเจ้าถิ่นเขาไม่ขายนะผมก็ขายดีครับ
นี่
ถ้าเจ้าถิ่นเขาขาย
ขายมาสามปีแล้วนะคะ
เขา
ถ้าไม่ดีจริงก็
อยู่ไม่ได้หรอกครับ
อยู่ไม่ได้หรอกครับนะคะ เคยขายก๋วยเตี๋ยวมานะคะ เจ้านี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเคยขายก๋วยเตี๋ยวมาเนาะแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
ขาดทุนเจ๊งนะคะ ขายหม้อก๋วยเตี๋ยวมือสองไปก็ขาดทุนนะคะ พอดีมันก็มาเจอหมูปิ้งเจ๊พินที่ ที่ เฟซบุ๊ก เนี่ยแหละนะคะ ที่ป้าย แล้ววันนี้ทำไมไม่ติดป้ายให้เจ๊พินบ้างนะคะ <laughs> นี่ทำเลแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่แค่เม็ดครึ่งนะคะ เม็ดครึ่งก็ก็ขายหมูได้แล้วนะคะ ใครที่บอกว่าไม่มีทำเลนะคะ อยู่ที่การลงมือทำของเรานะคะ ขายหมูปิ้งง่ายมากนะคะ นี่เจ้านี้ก็ได้วันละสองแพ็คสามแพ็คนะคะสองร้อยไม้สามร้อยไม้เลยนะคะ ส่งกันทุกวันไปรับที่บ้านกันทุกวัน แต่วันนี้มาส่งถึงที่เลยนะคะ ก็จะอัดคลิปวิดีโอให้เดี๋ยวไปติดตามกันที่ YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของครูพินหมูปิ้งนะคะ จะมีเทคนิคนี้ใช้เตาแก๊สนะคะ ใช้เตาแก๊สว่าใช้ยังไงเนาะ เตาแก๊สใช้ยังไง เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีใช้นะคะ ว่าอุปกรณ์เตาแก๊สมีอะไรบ้างนะคะ พี่เขาก็ใช้อย่างชำนาญแล้วนะคะ นี่ อย่างนี้กันเลยนะคะ ขอจับถ่ายรูปกับแม่ค้าหน่อย